สวัสดีค่ะ รีวิวเครื่องซักผ้า เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะคะ มาดูว่าจะทำอะไรได้มั่งเครื่องซักผ้า สิ่งที่จะได้ในกล่องนะคะ ก็จะมี โต๊ะรีดผ้า ไม้แขวนเสื้อ ตะกร้า แล้วก็เตารีด แล้วก็เครื่องซักผ้าค่ะ เครื่องซักผ้านี่ก็ใส่ถ่าน เดี๋ยวเรามาลองดูตอนใส่ถ่านกันนะคะ จะเป็นยังไง ถ่านที่ใช้จะเป็น สอง เอ นะคะ เรียบร้อยค่ะ ประกอบมาก็จะเป็นอย่างนี้ คราวนี้เราก็มาซักผ้ากันเลย เปิดผ้าใส่ไว้ก่อน แบบนี้เสื้อผ้าบาร์บี้วันนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ซักสองตัว วันนี้ซักสองตัว แล้วก็กดเดินเครื่องตรงนี้เลยค่ะ มีเสียงด้วย ตอนนี้เสื้อผ้าก็กำลังซัก เครื่องซักผ้ากำลังเดินเครื่องอยู่นะคะ สนใจสั่งซื้อสินค้า ชุดเครื่องซักผ้าได้ที่ร้าน Apple Shop บาร์บี้ นะคะ เพจร้านหรือทาง ไลน์ ค่ะ เพียงส่งรูปภาพสินค้าที่ต้องการสั่งซื้อ มาทางร้านเราได้เลยนะคะ ร้านเราขายของไม่แพงค่ะ ถูกกว่าที่อื่นมากมายเลยค่ะ บาร์บี้ชอบเครื่องซักผ้ามากเลยค่ะ ยิ้มไม่หุบเลย อย่าลืมกดติดตามร้านเราทาง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ